รักเกษตรออนไลน์วันนี้จะพามาชมไม้ผลแปลกใหม่ สีสันสะดุดตา ที่มีชื่อว่าลำไยแดง และนี่ก็คือลำไยแดง แดงจริงๆค่ะ
จะทำหัวล้านเลยไหมไอ้เมย์
ส่วนนี่ก็ลุงแดง คนที่นำลำไยแดงมาปลูกและขยายพันธุ์อยู่ในตอนนี้ค่ะ
คือบางอย่างเจอโดยบังเอิญหมดตัวนี้มันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งเท่าที่สังเกตดูนะ แต่ก็ยังไม่มีเวลาไปนับวันมันเนื่องจากมันอยู่ห่างกันวันที่ห่อคือ ประมาณนี้
ยังยังยังออกเขียวๆอยู่ว่างั้นเถอะ
ข้อนิ้ว
อ่า แดงละเลื่อละเลื่อแต่ถามว่า
อืม
ห่อได้ประมาณสิบกว่าวันมันมาอย่างนี้แล้วกับไอ้ลูกที่ไม่ได้ห่อก็เพิ่งได้เท่านี้ก็เลยงงๆอยู่กับมันเนี่ย
มันเหมือนต้องอบมันใช่ไหม
ไม่รู้
เหมือนว่าห่อดีกว่า
ห่อแล้วมันจะโตไวกว่าแล้วก็แมลงก็ไม่ยุ่ง
เออ
กระรอกก็ไม่กินแน่นอน
เออ
อ่าแต่ถ้าไม่ห่อรับรองได้ยังไม่ทันเห็นสีอ่ะมันก็เอาไปหมดแล้ว แต่ที่สำคัญว่าห่อแล้วทำไมมันไวจัง
อืม
เนี่ยก็คือ มันถ้าเรามีเวลาแล้วก็คือหลังจากที่มันออกมาปุ๊บเราก็จะไปห่อแล้วเราจะนับวัน
ค่ะ
กับไอ้อันที่ไม่ห่อหรือ เอ่อเราจะทำแบบสักสองช่อก็หมายความว่าอีกช่อหนึ่งเราใส่กระดาษ
อืม
อีกช่อหนึ่งเราแค่กันกระรอกแต่ว่าเราใส่โปร่ง
อ่า
ดูที่ใครจะโตกันในวันเท่ากัน ถ้ากินนะบอกเลยเพราะว่าหนึ่ง ตัวเนี้ยถ้าลมโชยๆนะแดดอ่อนๆนะไปเหมือนดอกไม้เลยหอมเหมือนดอกไม้ไปเลย อืมหอมโชยเลยถ้าคุณปลูกเยอะๆไว้ในข้างๆบ้านเนี่ยในแบบในรั้วที่อะไรในรั้วบ้านเราเนี่ยพอมันแก่มันก็หอมลมซ้ายมันก็หอมขวามันก็หอม ก็ไม่ไม่เกือบทั้งปีอ่ะ ไอ้ที่เราเก็บเนี่ยรอบที่สองรอบที่สามกำลังออกอยู่อ่ะ
อืม
ดอกก็มาอีกแล้ว
อืมเหมือนว่าเห็นเห็นมีลูกมีผลอยู่ตลอด
อ่าประมาณอย่างนั้นนะใช่ก็คือ
พูดอย่างนั้นเลย แต่ว่าทวายก็ไม่ไม่ไม่
อะไรก็แล้วแต่ที่เกินหนึ่งครั้ง เขาถือว่าจะนับว่าเป็นตลอดก็ได้นะเพราะเกินหนึ่ง จะทำหัวล้านเลยไหมไอ้เมย์คนเดียว